ใครเนี่ยมูฮัสซาโอ้ยไหนดูสิไหนดูสิโอ้โหได้สร้อยคออันใหม่ โอ้ยได้สร้อยคออันใหม่โอ้ยได้สร้อยคอเอากัดแม่แล้วเอากัดแม่แล้วกัดแม่เอากัดแม่เหรอ อืมอืม เออใครได้สร้อยคออันใหม่เนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ยแม่ซื้อให้เหรอแม่จ๋าซื้อให้เหรอครับแม่จ๋าซื้อให้เหรอกัดเหรอกัดเหรอแม่ตีนะแม่ตีแม่ตีเลย อืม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  อืมอืม จะจะเอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมอืม อืม เอาเอามากัดแม่เหรอจะกัดแม่เหรอจะกัดแม่เหรอจะกัดแม่เหรอกัดแม่เหรอกัดแม่เหรอนี่แน่นี่แม่ที่เดียวเดียวแม่ดักเดียวแม่แม่ดักเดียวแม่แม่ดักเดียวแม่ดักเดียวไม่ ยีคบแม่แล้วนี่ฮะ ฮะใครยีคบแม่แล้วนี่ฮะ ฮะ ไอ้มูซาตายแล้ววายมูซาตาย มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยกิ้งมาทางนี้เลย กิ้งมาทางนี้เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไอ้ลูกดื้อเหรอไอ้ลูกดื้อเหรอ แล้วมูซาดื้อเหรอมูซาจะขบแม่เหรอนี่คือมูซายีกัดแม่แล้วนี่มูซายีขบแม่แล้วนี่ เออ ลองกันอืม อืมไหนรักกันหน่อยรักกันหน่อยรักกันหน่อยเร็ว รักกันหน่อยไหนรักกันหน่อยไม่เอาไม่เอานะตีนะคุณแม่ตีนะอืม อืม นั่นนั่น นั่น นั่นนั่น นั่น ไหนดูดิไหนดูดิเอ้ยใส่คอสวย ใส่คอของใครสวยวะมานี่เร็ว อืมอืม อืม อืม เอา เออถอยหลังถอยหลัง เอาล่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 านั่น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 อะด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 ะ อืมอืม อืมอืมเออเป็นอะไรวันนี้เป็นอะไร วันนี้เป็นอะไรดื้อเลยนะวันเนี้ย กำลังกำลังตื่นเต้นกับสายคอใหม่มีกระดิ่งอะไม่ชิน นางกำลังหาเอากระดิ่ง นางตกใจกระดิ่ง ไหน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  มานี่เลยครับมานี่เลยครับ อืมอืมอย่าดื้อนะ มานี่เลย มานี่เลย เดี๋ยวแม่จะไปทำการแล้วนะ นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้อ่าเดี๋ยวถูกตีอ่ะเดี๋ยวเจะเปิ้ลตีอ่ะ มานี่เลย มานี่เลยลูก นั่น อืม มูซาครับ มูซาครับ มูฮัสซาครับ มูฮัสซาจ๋า มาเร็ว มาเร็ว มาหาแม่มา มาเร็ว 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 มาดิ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  นั่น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 ทำหมอบทำหมอบนะทำหมอบตาเอ ตาเอใครเนี่ย